เอ๊ะยังไงกันเบียร์ เดอะวอยซ์ โผล่ไอจีสตอรี่ท็อปปฐมภพที่เดียวกันบ่อยครั้ง เรียกว่ากำลังถูกจับตามองเรื่องของความสัมพันธ์สำหรับนักร้องสาวสุดเซ็กซี่เบียร์ เดอะวอยซ์ กับแรปเปอร์หนุ่มท็อปเลซี่ล็อกซี่หรือท็อปปฐมภพภูลกลั่นว่ากำลังซุ่มปลูกต้นรักกันอยู่หรือเปล่า หลังจากที่มีชาวเน็ตสังเกตเห็นว่าทั้งคู่มีการโพสต์ภาพลง ไอ จี Story สถานที่เดียวกัน มุมเดียวกันอยู่บ่อยครั้ง แถมวันและเวลาที่ลงนั้นก็ตรงกันด้วย นอกจากนี้หนุ่มท็อปได้มีการโพสต์คลิปลง ไอ จี Story ของตนเอง แต่ก็ดันมีภาพของสาวเบียร์ติดเข้ามาด้วย ล่าสุดหนุ่มท็อปได้ออกมาตอบเองแบบแมนๆว่าเพิ่งได้เดทครับ ทุกคนอย่าใจร้อน ส่วนทางด้านสาวเบียร์ได้ตอบว่าความรู้สึกของการออกเดทก็สนุกมากๆ ซึ่งทั้งคู่จะออกมาเปิดตัวคบกันอย่างเป็นทางการเมื่อไหร่ ก็คงจะต้องติดตามดูกันต่อไปจ้า